สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์คือเลขจากลาวนะวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับสีเหลืองสีเหลืองนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอลาวสตาร์ให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันนะครับจันทร์ทุกวันเลยล่ะไม่มีวันหยุดเลยนะครับขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกันนะครับวันนี้มีอะไรบ้างก็มาชมกันเลยนะครับอ่าขอบคุณกันเลยนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับอย่าลืมกดติดตามเด้ออ่ากดถูกใจเด้อกดสติกเกอร์ส่งมาให้อาจารย์นำเด้ออ่าขอบพระคุณมากๆนะครับอ่าครับ ขอบคุณมากๆครับ อ่าวันนี้เรามาชมกันเลยเนาะ อ่า สีขาวเนาะ อืม เมื่อวานนี้ออกอืมห้าหกล่างนะครับบนสามหนึ่งสามสามนะผลปรากฏว่าให้ห้าหกเจ็ดนะครับมาห้ากับหกเลยนะครับอืมหนึ่งสามก็มาด้วยนะมาหมดด้วยทุดวินก็มาเมื่อวานนี้มาหมดเลยนะครับ วันนี้มีอะไรบ้างก็มาชมกันเลยนะครับ วันนี้มี แปดเก้าศูนย์นะครับ เน้นที่เก้านะครับ ลองแปดกับศูนย์นะครับอืมประมาณนี้ แปดเก้าศูนย์คู่ของเขามีอะไรบ้างนะครับ แปดเก้าศูนย์คู่ของเขาก็มี หนึ่งสามห้าสองนะครับ หนึ่งสองสามห้านะครับ ส่วนสี่นี่คือตัวรองนะ ใครชอบก็จัดไปนะครับประมาณนี้นะครับ อืม เก้าอะไรคราวนี้มาไล่ดูที่เก้าหนึ่งเก้าสามเก้าห้าเก้าหนึ่งเก้าสามเก้าห้า เก้าสองนะครับอืมครับตัวรองก็คือสี่นะครับใครจะจัดไปก็ได้นะ ส่วนแปดก็ แปดหนึ่งแปดสามแปดห้าแปด สองนะครับอืมแปดสองนะ อ่าส่วนตัวรองก็คือศูนย์นะครับ ศูนย์หนึ่งศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์สองนะครับอืม ตัวรองคือศูนย์นะอ่าใครชอบศูนย์ก็จัดไปนะครับประมาณนี้ส่วนชุดวินนะครับเมื่อวานนี้ก็เข้านะชุดวินนะครับอืม วิน เก้าหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ ประมาณนี้นะครับ จุดวินนะครับ อืมครับ เราก็มาชมกันเลยนะครับ แปดเก้าศูนย์ขอเน้นที่เก้ากับแปดนะ ตัวรองคือศูนย์นะครับอืมใครชอบตัวรองศูนย์ก็จัดไปนะครับ อันนี้นะครับ ส่วนคู่ของเขาแปดเก้าศูนย์คู่กับหนึ่งสองสาม ถ้าเกิดใครชอบเลขสี่ก็จัดใส่ได้นะครับ ประมาณนี้นะ อืมเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าสามสามเก้าเก้าห้าห้าเก้าเก้าสองสองเก้าแปดหนึ่งหนึ่งแปดแปดสามสามแปดแปดห้าห้าแปดแปดสองสองแปดนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งตัวรองศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์สามสามศูนย์ศูนย์ห้าห้าศูนย์ศูนย์สองสองศูนย์นะครับ ส่วนชุดวินนะครับ ตามนี้นะครับเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ อืมประมาณนี้ เน้นที่รูดนะครับเก้ากับแปดนะ ส่วนศูนย์นี่ใครชอบเป็นทางเลือกก็จัดไปนะครับ ประมาณนี้ ส่วนพวกนี้คือชุดเจาะนะครับ พวกนี้คือตัววินนะครับ ให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ห้ามเอาแปดเก้าศูนย์ไปรูดบนรูดล่างนะครับ จะรูดบนก็บนจะล่างก็ล่างนะครับ อ่า รูดทั้งบนทั้งล่างมันก็หลายตัวเกินไปนะครับ ประมาณนี้นะ อ่าครับ เน้นที่รูดนะครับรูดรูดที่ อ่า ขอฟันธงนะครับคราวนี้นะ ขอฟันธงที่เก้านะครับ อืม เก้านะครับ กับศูนย์นะครับ อืม ส่วนใครชอบแปดก็จัดไปนะครับ ตามนี้นะครับ ชอบตามนี้นะครับเก้ากับศูนย์นะ ใครชอบแปดก็จัดไปนะครับ อืมแปด อ่าครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนอาจารย์ขอฟันธงที่เก้ากับศูนย์นะ เออครับ ตามนี้นะครับอ้าวถ่ายภาพหน้าจอไว้ได้คราวนี้ เน้นที่ถ่ายภาพหน้าจอนะ อ่าครับ มาถึงตอนนี้ก็สะดวกนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับลาวสตาร์วันนี้ก็มีตามนี้นะครับเฮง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 ดวงดีมีโชคนะครับอ่าสวัสดีครับ